ซีนิววันนี้นำเสนอสาวเมาสุดกร่างม้างเปียโน มนุษย์ป้าสุดโหด ทุบกระจกรถด้วยโทรศัพท์ และอื่นๆอีกมากมาย ขอต้อนรับเข้าสู่ Z-NEWS ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสบาทลูกคอ พิธีกรดำเนินรายการนะครับ เข้าข่าวแรกกันนะครับ สาวสุดกร่าง ม้างเปียโน ผลสุดท้ายไปไม่รอด ในคืนคืนหนึ่งนะครับ ก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยเขาก็มาเล่นเปียโนเปิดหมวก ตามปกตินะครับก็เขาก็หารายได้เสริมอะไรแบบนี้ แต่ถ้าว่าจู่ๆก็มีสาวคนหนึ่ง มากดที่เปียโนของเขา แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่รอบข้างก็บอกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่เอานะไม่เป็นไรพี่เล่นต่อเลยเล่นต่อเลย
So this kind of stuff happens here and there, so I usually just keep playing through it, but after what's about to happen, I had to stop.
และเขาก็เล่นต่อนะครับจนกระทั่งจะถึงเพลงสุดท้าย สาวเจ้าเก่าก็มาม่างเปียโน ม่างไม่พอนะครับ สาวคนนี้ก็หยิบทิปออกจากกระป๋องทิปของเขาไปด้วย แต่ถ้าว่าชายคนนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ทั้งๆที่มีใครบางคนเนี่ยเหมือนจะท้าไฟ แต่เขาก็ไม่ว่าอะไร แล้วก็มีท่านผู้ชมรอบนอกนะครับมาให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันเก็บเปียโนขึ้น เก็บคีย์บอร์ดขึ้น แล้วก็มีคนนึงแบบทนไม่ได้ที่เห็นชายคนนี้โดนแย่งทิปไปก็เลย ให้เขาหมดกระเป๋าตังค์ไปเลย
You can have all of it. Yeah. Thank you. No. That was fucked up. You're really good. You're really good. You're a good player.
Are you okay?
Yeah, I'm good.
You hey, what is that? You sure? You stand up while
สุดยอด หลังจากนั้นนะครับชายคนนี้ก็กลับบ้านแล้วไปโพสต์คลิปคลิปนี้ลง TikTok และแน่นอนว่ามัน ระเบิดนะครับเพราะผู้คนไม่ชอบ ถึงแม้ว่าชายคนนี้เขาจะแคปชั่นไว้ในคลิปนะครับพิมพ์บอกไว้ในคลิปเลยแบบว่า อย่าไป harass ภาษาไทยว่าอะไรวะ อย่าไปรังควานนะครับคนที่อยู่ในคลิปเลย แต่ไม่สำหรับอินเทอร์เน็ต ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนะครับชาวเน็ตนักขุดทั้งหลายก็ขุดจนเจอว่าโซเชียลมีเดียของเธอคืออะไร คือใคร เธอเป็นใครทำอะไรนะครับ แล้วก็จนกระทั่งแบบว่าเพื่อนๆของเธอเริ่มรู้สึกผิดนะครับก็เลยมาคอมเมนต์ขอโทษ จนชาวเน็ตได้ message โดยตรงไปหาครอบครัวของเธอ และเธอก็ออกมาขอโทษ สุดท้ายเธอก็ปิดโซเชียลมีเดียนะครับไว้เป็นส่วนตัวทั้งหมดฮะอะอะไรนะอ๋อมีมีอัปเดตครับมีอัปเดตไม่ได้อ่าและนายเปียโนคนนี้นะครับ สุดท้ายก็ได้ไปร้องเรียนกับตำรวจ
Yes, I have pressed charges. Case number is right here.
ข่าวต่อมามนุษย์ป้า ในฝรั่งเขาจะเรียกว่า driveway นะครับ ถ้าบ้านเราก็ประมาณถนนส่วนบุคคลละมั้ง แล้วชายคนนี้ก็ขับรถไปส่งของ แต่ต้องไปส่งนู่น ซึ่งต้องผ่านถนนเส้นนี้ซึ่งอาจจะเป็นถนนส่วนบุคคลนั่นแหละนะครับก็มันก็ช่วยไม่ได้อะสุดท้ายเหตุการณ์มันก็เป็นแบบนี้
Look at this lady over here recording me and shit. I'm driving. I'm driving. Look at this. This is crazy. I've met my first, I met my first Karen. I met my first Karen. I'm thinking if I should run her over, bro. Yo, lady, listen, listen. I'm trying to tell you something. I put a package there. I couldn't reverse. I, I didn't driving. I'm driving. I'm driving, lady. I'm driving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 , lady. <laughs> What the f-
ก็ยังดีนะครับที่เขาสามารถถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ได้ ไม่เช่นนั้น เขาอาจจะโดนไล่ออก แน่นอนว่ามนุษย์ป้าเนี่ย หลังจากเหตุการณ์นี้เสร็จปั๊บเขาไม่นิ่งเฉยแน่นอน มนุษย์ป้าต้องโทรไป complain บริษัทที่ชายคนนี้ทำงานอยู่ เกิดยังไม่มีอัปเดตเลยมั้งโอเค โอเค เรื่องนี้ยังไม่มีอัปเดตเนี่ยเรื่องต่อไป หญิงสาวคนนี้ที่บอกว่าพ่อเขาคือโพโพ
My daddy's a popo. What you gonna do? My daddy's a popo.
ผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับโพโพนี่ประมาณว่า police ตำรวจนะครับอ่าสองคู่กรณีนี้นะครับ ก็มีเรื่องกันบนท้องถนน road rage นะครับ ซึ่ง เจอเยอะมากในบ้านเรา ก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าเปลี่ยนเลนนะครับ แทรกเลนกัน แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ตามชายคนนี้มาเป็น ยี่สิบ นาที สุดท้ายก็ได้จอดคุยกัน แล้วเธอก็บอกว่า พ่อเธอเป็นตำรวจ
Dumbass. What are you gonna do? What you gonna do? Here's my license plate. Here it is. My daddy's a popo. What you gonna do? My daddy's a popo. Bye. Dumbass. Keep recording me. I'm pretty. I'm pretty. Keep recording me. I'm pretty. What are you gonna do? I'm pretty. Get on. Jack off to it tonight. Jack off to me tonight.
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เธอบอกนี่นี่ทะเบียน อยากถ่ายใช่ไหมถ่ายสิอ่ะอยากถ่ายใช่ไหมถ่ายถ่ายฉันเลย ฉันสวย ฉันสวย ถ่ายถ่ายเอาถ่ายทะเบียนด้วย ตามสเต็ปนะครับ ชาวเน็ตจะไม่ทน ชาวเน็ตก็เอาทะเบียนของเธอ ซึ่งซึ่งผมเบลอไว้ในคลิป <laughs> ไปค้น สุดท้ายก็พบว่า พ่อของเธอไม่ได้เป็นตำรวจ แต่ว่าเป็นเภสัชขายยา เพราะว่าอะไร เพราะว่าทะเบียน ทะเบียนรถเนี่ยมันตรงกับร้านขายยา หลังจากนั้นก็เละนะครับเพราะว่าทางโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ไปถล่มไปรีวิวในแง่ลบร้านเธอนะครับ จนสุดท้าย ทุกโซเชียลมีเดียของเธอก็ ปิดเป็นส่วนตัวอีกคนหนึ่ง ข่าวสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะมีปาร์ตี้จัดวันเกิด แต่แล้วทุกคนต่างคนต่างสั่ง ตอนเช็คบิลเถียงกัน อืมทำไมไม่จ่ายทำไมต้องมีเจ้ามือมาจ่ายนะครับ ทุกคนเถียงกันทำไมไม่แยกกันจ่ายอะไรแบบนี้
We come together, we split the bill.
I'm not splitting the bill, shawty. That's crazy. You expect us to split the bill?
You got lamb chop, you got steak, you got some other.
Look at all that. Look at what all they got. They talking about splitting the bill.
What did you come out for?
We come together, we split the bill.
Y'all doing way too much. We didn't order.
แต่ที่มันน่าแปลกก็คือค่าอาหาร สี่พันหกร้อย เหรียญหรือประมาณ ผมคูณให้เป็นเงินไทย ตอนนี้เงินไทยน่าจะประมาณ สามห้า สามหก นะผมเอา สามห้า กลมๆ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท นี่กินอะไรอ่ะ กินเอ่อเนื้อวากิวลาบก้อยเหรอหรือหรือยังไง บางคนเห็นว่าเป็นงานเลี้ยงนะครับก็สั่งไม่อั้นสั่งมาเลย เอ ห้า อ่าเนื้อแกะ อะไรแบบนี้นะครับสเต็กหรูๆแต่สุดท้ายก็ต้องแบ่งกันจ่าย ความจริงผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะมีทางออกนะครับก่อนที่แบบว่าเราจะเข้าไปห้องอาหารก่อนที่จะนั่งลงเนี่ย คุยกันสิว่าใครจ่าย แยกจ่ายไหม แยกบิลไหมอะไรแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นทางออกที่ดีนะผมว่า โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ Z-NEWS ในอาทิตย์นี้นะครับไม่ได้ทำนานมากนะครับชีวาสนิวเนี่ย <laughs> กี่ปีแล้ว <laughs> โอเค ก็รู้สึกดีที่ได้กลับมานะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก ถ้าใครชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆด้วย ที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ และถ้าหากชอบ Z-NEWS อีกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่พาหน้า สวัสดีครับเจ๊